Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
มันไม่ถนัดยังไม่หรอจริงๆคือแบบตัวใหม่มันมามันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ยังไงไม่รู้
Stargazer รู้สึกไม่ค่อย work อะ
ไม่ work อ่ะ
ถ้าตีไม่มองกับตีประชิดอย่างกูอะ
นะฮะ ตืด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  แล้วแม่ง Perfect G แม่งก็ถีบโคตรแรงถีบโคตรไกลด้วยแม่งยาวลากสุดๆ map อ่ะไปมึง เอ้ยกันดามือ ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้สูตรเดิมเลยกูท่าเดิมเลย โอ้ย โอ้ย หลายนัดซะเหลือเกิน โอ้ยโดนอีกแล้ว ไม่รอดละจังหวะนี้ผมไม่รอดละพี่เอ้ย อ่ะ ประกอบโอ้ย โอ้ย เฮ้ยอะไรมันยิงกูเยอะจังเนี่ย ช่วยหน่อยมาละ แม่ง มาเต็มตัวด้วยนะ มึงรีบฆ่ามันงานหยาบมันเนี่ย ลาล่ายังฆ่าไม่เสร็จเลยเนี่ยลาล่าจุงเนี่ย
กูโดนเตะอยู่เนี่ย
โอเคโอเค โอเคโอเคไหนชาเอาอยู่นู่น อ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
งานหยาบ มาอู้เต็มอก บีบยิงแล้วหมุนตัวได้ด้วยอ่ะ มันพอ perfect แล้วมันเก่งขึ้นเยอะเลยวะ
Perfect ไง
มันเก่งไปไหม เล็งละ
ประมาณว่าไม่ต้องทำความเห็นกับผู้เล่น perfect อะ
ในการ์ตูนมันชาแม่งกากจัง
ก็เพราะในการ์ตูนไม่มีขา
ในการ์ตูนไม่มีขาแล้วในใครบอกว่าขาคือเป็นเครื่องประดับวะ โดนตีนเข้าไปมึงอ่ะ โอ้ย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 
โอ้มันปล่อยนักขึ้นได้
ไว้นักขึ้นได้ด้วยอ่ะ ประกอบแล้วประกอบก่อนเดี๋ยวพึ่งตากปอมยิงยิงยิงโอ้ยโดนถีบสวน ตอนลิงอีกแล้ว ว่ากูงานเข้าแหละจังหวะนี้เรา คงงานเข้าอ่ะจังหวะนี้
แต่งานเข้าอุ้ยเนี่ยจะโดนเต็มๆหมัดเลยหมัดเลย
นั่นไง ไม่ไหวอ่ะมึงอย่ามา <laughs> อย่ามาดีกว่า ถ้าจะได้ระดับดีขึ้นไปอ่ะอย่ามาได้ตัวที่ไม่ถนัดดีกว่าต้องคนระดับที่ถนัดดีกว่านะ
เอองั้นเราลุยเถอะลุยเอาตัวถนัดลุยเถอะ
เราเปลี่ยนตัวเถอะไม่ไหวแล้ว ยากอ่ะมันจะกระทืบเราแรงมากเลยอ่ะ ไม่เอาแล้วตัวเธอครับยอมนะครับเอมม่าครับมึงกากมากเลยครับหุ่นมึงเนี่ย คือแบบประกอบก่อไปก็ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยอ่ะจริงๆมา
มา
ต่อเอาตัวไหนดี
รอบนี้ ลุยแหลกเลย
ยังไม่เล่นไออาร์ดีออดีนี่หว่า ลองเลยดีไหม
แล้วแต่นะ
พันเดียวเองอะคอสโคตรถูกอะ โคตรถูกอะยังไงกูก็ตายได้แล้วมึงเอาตัวไหนไปก็เอาไปเลย <laughs> ตัวอะไรพี่ มาสเตอร์อะ
เออ
เนี่ย เอาคอร์สดีใช่ไหม
เออ
มาคอร์สดีเลยทีเดียว เฮ้ยประกอบเปลี่ยนเพลงด้วยนะ เอาเพลงนั้นออกกับเพลงอูเวอร์ออกอะ
อืม
ออกไปก็ไม่รู้นะจริงๆน่าจะเอาไปเหมือนเดิมมาดีแล้ว นะก็จริงก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
<laughs> จะดีเหรอ
ไม่คือส่วนตัวคือคนเล่นมันอยากได้ไงแต่ว่าไอ้ YouTube มันไม่ต้องการไงอะไรเงี้ย
YouTube ไม่ต้องการกัน
ไอ้นี่ยังไม่แน่ใจว่าเพลงนี้จะโดนด้วยไหม
โอเคโอเคยังได้อยู่
อีกรอบ เฮ้ยเหนื่อยไม่เป็นไรกูข้อ 1,000 กูถือว่าโอเคกูยินดีตายได้
มาตัวนี้ กูตีเป็นแล้วกูตีได้กู
มาแล้ว
วิ่งละ
อ้าวพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยอ้าวพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
ว้า เอาเซ่
โอ้มีแต่บีมว่ะปิ้ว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  แล้วเมียกูไปไหนเนี่ยเมียจ๋าเมียจ๋ามาหาหน่อยพี่ เมียกูยังเอาเมีย พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยอ้าวพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยไม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย
เพื่อ
มีอะไรบ้างเอาเมียจ๋าช่วยยิงด้วยจ้ะโอ้ยเมียช่วยพี่ด้วยดิเมียโทษอันนี้เมียยิงเมียยิงไม่เกี่ยวกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมียแม่ง
ทำงานแล้วกู
โซมาทำไมเธอสบายสบายจังอะเราลำบากมากเลยโอ้ประกอบร่างโอ้โหโคตร 7K หมดแล้วประกอบได้แค่รอบเดียว
รู้สึกแซ่สั้นลง
ประกอบร่างสร้างอาวุธครับไปแล้วกูไปแล้ว
ทำงานแล้วไงกูเป็นไงล่ะ
นี่ พังงานก็หาไปครับ
เอาไกลเอาไกลเอาไกล
ผมมีเมียครับเอากูเอาตัว X DX แล้วกัน นี่ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ยโอ้ตาย รวดเร็วมากครับโผล่มาแป๊บเดียวตายจริง มาเมียจ๋ามาช่วยพี่หน่อยเมียจ๋าประกอบร่างจากเมีย เมียจ๋าช่วยหน่อยเมียช่วยหน่อยเมีย เป็นไงกูพกเมียมาด้วยมึงพกแต่จีบิตมากูพกเมียโอ้ย เมียช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมึงยืนดูกูตก โอ้ย
ใครยิงกูใครยิงกู
เมียยิงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวเมียมึงเมียกูเมียกูผิด
เออ แม่งแท้กลับมายาวแล้วอะตู้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอตัวเป่ง
ยา บอกตรงว่าทุกครั้งที่กูที่มึงที่โดนยิงคือไม่เกี่ยวกูนะเมียยิงเมียยิง
แต่รู้สึกกูโดนยิงตลอด
เมียยิงเมียยิงไม่เกี่ยวกูกูไม่เกี่ยวเมียกูยิงเมียกูนี่เป็นไงล่ะหันหลังให้
เป็นไงล่ะบอกแล้วตัวถนัดไม่มีทางไม่มีทางจะล้มได้
คือบีมมันเร็วนะรู้สึกว่าบีมของอาเรียมันเร็วไปหน่อยนึง
คิดว่า
เพราะกูรู้สึกแปลกๆไปเองก็ไม่รู้
เอาไงจะลองพังงานไหม
พังงาดเลยมาถึงขนาดขั้นนี้แล้ว เจอตัวเหี้ยเลยครับงานนี้พังงาด โอ้โห
หลักพัน
มีหลักพันทั้งนั้นแหละทุกคนอ่ะมีแต่หลักพันมามึงว่างเนาะโอ้เพจประกอบกันนะ โอ้กูตัวซ้ายสุดเลย มากูมีเมียกูสบายสบาย พกเมียมาด้วยนี่เมียโอ้ยเมียจ๋าช่วยพี่ด้วย รู้สึกว่าโซม่ามันยิงมั่วให้เองเลยอะ โซม่ายิงไม่เกี่ยวกูนะโซม่ายิงนะโซม่ายิงไม่เกี่ยวกูไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ บอกให้รู้ว่าไม่ใช่กูนะ เอ้ยเอ้ย โซมาประกอบร่างโอ้ย โอ้ย ฟาดไปนู่นเลย โอ้ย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  จะตายแล้วกูเร็วเหลือเกิน สาดด้วยปืนกล ปิ้ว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  โซมาไปหน่อย เรียบร้อย โอ้ยเฉียดนิดเฉียดนิดโซมายิงหน่อยโซมา ประกอบร่างยิงเข้าไปยิงเข้าไปปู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  ปิ้ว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  โอ้ยโดน อ๋อ
เออระเบิดใคร
โซมาช่วยกูด้วย กลายเป็นมีหยกแล้วกู ไม่ใช่ของกูแล้วกันละมึงแก บายโซมาช่วยหน่อย โอ้โอ้
เพื่อ
โอ้ย
เฮ้ยศัตรูเยอะไปว่ะ
จ้ะรู้จะรู้ เรามีทั้ง3ลำนะเว้ยเรามีทั้ง3คนนะเว้ย ผมมาแล้วตัวหลักแม่งมาแล้ว บาลาโกลาโก ฟาด จับโอ้ย มันถีบสวนกูเลยนะกูกลับก็ได้มาที่รักเรามาคลอดรักกันตรงนี้ดีกว่ามาหลังตึกหลังตึก มีคนเดียวไงมันกูก็สบายสบายมีคนเดียวไงมึงสู้ได้อยู่แล้ว มาล็อกหลังตึกที่รักเรียบร้อย <laughs> สึกว่าหน้าที่กูจะน้อยลงเยอะเลยอ่ะมึงเล่นตัวเนี้ย มึงตีแหลกเลยอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่กูโดน ตีบ่อยกว่า
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูเมียกูยิงไม่เกี่ยวกับกู
ก็ที่เมื่อกี้ไงกูถีบแทนเมียมึงไง
<laughs> ตีว่ากระทบพลาดชัดๆอ่ะกูโดนถีบตลอดอ่ะเมียกูยิงแต่กูโดนถีบอ่ะมันคืออะไรวะ มางานหยาบต่อเลยหรือจะเจอจียองต่ออยากเจอจียองหรืออยากเจองานหยาบ
งานหยาบเลยได้ไหม
เอาไหนดี
เดี๋ยวเอาไหนลอง
อันนี้เจอลูกน้องแน่นอนแต่นี่เจอบอส
เอาไง
อยากเจอตอนไหนมึงอ่ะ
เอาเย็กดีกว่า
เยอะใช่ไหมไม่อยากเจอมันใช่ไหมไม่อยากเจอถีบใช่ไหม
กูทีมมาสู้ไม่ไหวเนี่ย
<laughs> ตีมันใหญ่กว่า <laughs> แต่กูเป็นมาสเตอร์เชแต่กูก็แพ้ตีนนะเว้ยอะไรเงี้ย
อันนี้หลัก 2,000 ว่ะ
หลัก 2,000 ขึ้นมานิดนึง
เอาใครเอาใคร
กูอยู่ตัวซ้ายแล้วกันกูหันซ้ายอยู่กูซ้ายแล้วกัน นี่แหละ แม่งสลับวางกันอีกด้วยนะ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น
คือถ้าเกิดคนมันจะเยอะอย่างนี้นะ กูฟาดแซ่ไปนะ
โอ้โดนกู แม่งมันมีตัวกันบีม ถีบไปนู่นเลย ประกอบร่างสร้างอาวุธยิงไปเลยยิงไปเลยย่าพุ่งชนพุ่งชน <laughs> กูก็ทำได้เว้ยพุ่งชนเป็นไงล่ะไปแล้วเดี๋ยวมันตบเมียกูไปก่อนแล้ว <laughs> มาเอาสักคนเถอะ
เอาใครไม่ 3 ตัว
รู้สึกว่าตัวใกล้เอาตัวนี้แล้วกันใกล้กว่านี้ไอ้เหี้ยนี้แล้วกัน หลบ เมียจ๋าช่วยพี่ด้วย ไปเลยเมีย พลเมียช่วยด้วย นั่นแหละโดนพลเมียกูยิงนะมึงงงสิเจอพลเมียกู ประกอบร่างสร้างอาวุธเลี้ยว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 พุ่งชน เป้าหมายพุ่งชนเป็นไงล่ะมึง เอะ ไม่เป็นไรกูตายสบายๆครับกูคอร์ส1,000กูสบายมาก เมียอ่ะไปขอบลาสร้างบุญไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมียกามึงช่วยกูบังก็ได้ก็ดีนะ
ไปเลย
โอ้ย คอนหมดแล้วพี่ เล่งแล้วตานซ้ำ ตานซ้ำไม่ลุกขึ้นมาแล้วเฮ้ย
ใครยิงกูวะใครยิงกูใครยิงกู
ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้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 
เชี่ยแม่ง3ตัวไอ้สัตว์
ทำให้ตายโอ้ย มันยิงกูทีเดียวตายอ่ะ จริงนะ
เอางี้เล็งลูน่าก่อนเลยกูรู้สึกไม่ไหวกับมันละ
ใช่น่ายิงกูทีเดียวตายนะคุณเจรู้สึกได้เลยอ่ะยิงตูมเดียวแม่งหมดเป็นกับหลอดอ่ะหัวหลุดเลยกู เมียกูก็ไม่ช่วยอะไรกูเลย แม่งสู้ยากว่ะพอมาอย่างนี้รู้สึกว่าคืออาริออนมันก็ดีแต่อย่างว่าคือตัวบางๆอ่ะบางมากอ่ะ บางเวอร์อ่ะ มารอบสอง มา เหมือนเดิมกูตัวซ้าย มึงสลับวางกูพอแล้ว ตายเมียจ๋าช่วยด้วย ดีมากเมีย มีเมียก็ดีอย่างนี้แหละ ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเมียจ๋าช่วยด้วย <laughs> เป็นหนี ไม่เป็นไรเมียกูไม่เป็นไรเมียกูถึง <laughs> ไปเมียช่วยด้วย เอาไม่โดน อ๋อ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 โอ้จะหมดหลอดอ่ะมันต่อย combo เดียวอ่ะ เรื่อง60อ่ะ combo เดียวอ่ะ
ไม่รู้กูเล็งลูน่าละ
โอ้ตัวชีดอ ประกอบร่าง ยิงเข้าไป โอ้ย แม่งมันไอตัวมีโล่อีกแล้วอ่ะไอตัวมีแบบเสื้อกันบีมอีกแล้วอ่ะ เจอแต่ตัวกันบีมได้
กูกันบีมเมื่อไหร่กูเกลียดบีมไง
ก็ยิงไปประกอบร่างสร้างอาวุธต่อ
เชี่ยแม่ง
โอ้ย
ลุมอ่ะ3ลุมอ่ะ
รู้พยายามช่วยอยู่
แม่งตัวถนัดก็ไม่ไหวแล้วกู
โอ้ โอ้
ไปเลยอาคา
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
พอกันที
ตูม
พอกันทีพอกันที
เอื้อ ไปเมียจ๋าช่วยด้วย นี่เจอเมียกูมึงเจอเมียกู โอ้ยโดนกูด้วยเว้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ Heavy Arm มึงเกี่ยวอะไรเฮ้ย มึงเกี่ยวอะไรมึงเกี่ยวอะไร Heavy Arm มึงเกี่ยวอะไรมึงเกี่ยวอะไรฮะ เฮ้ยทำให้ตายประกอบรวมพลังจับขึ้นไปเมียจ๋าซัดเลยนั่นแหละ
มากูต้านบีมได้
มาไม่งกูตายแล้วกูตายแล้วกูตาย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 โอ้โหกูตายโอ้โหโอ้โห อัดเลยพี่
เอาเหลือตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ตัวเดียวแล้วกูส่งเมียเดี๋ยวกูส่งเมียไปช่วย
ไม่ต้องส่งมาเยี่ยมเมียไม่ประโยชน์สำหรับกู
เฮ้ยตัวบางๆอ่ะเอรอน
เมียมึงมาเป็นภาระกูชัด
<laughs> นี่แน่ ตัวบางมากอ่ะไม่ไหวเนี่ยแบบรู้สึกว่ามันบางเกินไปนะกูว่า
ๆตอนแรก
คือต่อให้เป็นคอร์ส1,000ก็บางเกินไปนะกูว่าตัวเนี้ย
ไม่รู้แล้วแต่คนจะเล่นตอนแล้ว
มันต้องผิวอ่ะ
แต่รู้สึกว่าตอนแรกมึงชมมันเหลือเกินไหมเหรอ
ไม่
<laughs> ตอนแรกมึงชมมันเหลือเกินไหม
ผิว ตัวอะไรวะ
2 GP 2ตัว GP 02 3ตัว
G02 แล้วก็ G03 ตัวหนึ่ง
ก็ ไม่2 3ตัวเลย2 3ตัวเลย
ไม่แล้วก็0 0โอ้โห
2 3ตัวเลยคือนิวเคลียร์กันกระจายอ่ะ
โอ้ รู้สึกฉากเดิมที่คุ้นเคยกลับมา ภาพเมื่อตอนนั้น โอ้โห
วิ่งไปกู แม่ฟังแม่งละ
ต้องตัวนี้แหละเมียจ๋าช่วยด้วยเมีย
ตายแรกเลย
นั่นโดนฟันทีเดียวเหมือน50 40กว่าเองอ่ะโอ้โหแม่ง โดนตีไม่ได้ตายกูตาย
เบรก
กูตายกูตาย
เชี่ย เกือบไม่ทัน
กูตาย มาอีกลูกแล้วพี่กูประกอบร่างสร้างอาวุธแล้ว โอ้แม่งบินเฉียดไปเฉียดมา โอ้ย
โดนอีกคน
โอ้ยโอ้ยเมียจ๋าช่วยด้วย
สะใจ ทำไมกูโดนมึงตลอดวะ
ไม่รู้ก็เมีย
โอ้ ย 02 3ตัว4ตัว
ตายละ กูตายละไม่รู้ว่าก็เมียกูยิงไม่ใช่กูเมียจ๋าช่วยพี่ด้วย
เชี่ย4นัด5นัด
เออ
เชี่ยแม่งไม่กอด
โอ้โห โดนนิดสะเก็ดนิด S S S เมียจ๋าช่วยด้วย เปี้ยว เอสับหน้าเรียบร้อยหน้าสะบัด
แต่แบบเมื่อกี้แบบสนั่นเลยอะนิวเคลียร์
สนั่นนิวเคลียร์สนั่นจนกันสุดๆอะ มาแล้วอ้า เมียมันยืนนิ่งเลย คืออย่างหนึ่งที่เข้าใจว่ามันกระตุกที่ frame rate ตกเพราะว่ารู้สึกว่ากราฟิกฉากมันสวยขึ้นเยอะนะเนาะใช่ไหมกราฟิกมันดูเอฟเฟกต์สวยขึ้น เยอะ
frame rate ตกชิบ หาย
frame rate เลยตกเลยอะ แต่เชื่อนะว่าเล่นคนเดียว frame rate ไม่ตกหรอกจริงๆเล่นสองคนมันจะลื่นลื่นกว่านี้
มันจะลื่นสับ ลื่นหัวแตกเลย
ใช่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ